ครับท่านกำลังชมอยู่นี้คือฟุตบอลระหว่างคู่ทีมเฝ้าไร่นะครับ กับทีมพ่อค้า99ของอำเภอโพนพิสัย ส่วนสนามนี้ก็คือสนามช้างไทยของเสียดุครับอยู่ตำบลจุมพล ติดกับแม่น้ำโขง ครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็ มาเที่ยวออกพรรษาอำเภอโพนพิสัยก็มาดูครับนี่ มาดูสนามบอลได้เลยนะครับนี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นคนหนุ่มนะครับคนเก่ง แต่ว่ารุ่นต่อไปจะเป็นคนเก่งกว่านะครับ
ชายมันลงมาเลยนะชายเนี่ยมัน
เก่งเรื่องกินเบียร์ครับ
นี่บอกจะไม่ยิงไอ้เตียนนี่
ตอนนี้เจ้าเตียนนี่หัวใจไม่อยู่กับตัวครับเห็นสมชายนี่ตกใจครับ เพราะว่าสมชายเป็นคนเดียวครับที่ยิงได้2 ลูกใน1 quarter 3 ครั้ง ส่วนกองสีนี่ไม่รู้ไปไหนแล้ววันนี้นี่ผมจะมาสอนวิชาให้กองสีวรสาร ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่งรุ่นคนหนุ่มนะครับ ต่อไปเป็นรุ่น50 ปีขึ้นโอ้ โอ้โห แม่ ถ้าเข้าเลยได้ไหมเนี่ย ได้ปะโอ้ ผมก็ <laughs> มาเตะบอลผมก็ไม่รู้กฎกติกานะครับ ถ้าผมเป็นฟีฟ่าเนี่ยผมจะออกกติกาใหม่เลยนะครับฟุตบอลให้ทำเหมือนบาสนะครับ เพื่อนส่งให้ยิงนี่ให้ครึ่งลูกนะครับมันง่าย ถ้าเลี้ยง3เข้าไปยิงนี่ผมให้3 ลูกเลยลังกาหลังให้5เดี๋ยวผมจะไปปรึกษากับฟีฟ่าเยังก็ เป้า ครับเพราะว่า ในโลกนี้นี่10 กีฬาที่ คนดูเยอะนี่เหลือเชื่อนะครับค่าตัวแพงอยู่ที่อเมริกานะครับ บาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่คนดูเยอะอันดับหนึ่งครับ โอ้โห เพราะว่าบาสเกตบอลนี่1 วินาทีมันก็แซงกันได้ แม่ หักข้อสวยแล้วครับ นี่โอ้โหลีลาครับแม่หมูเกียวตันโอ้โหโอ้โหดูโอ้ หาย โอ้ โอ้ ลูกนี้ประสานงานสุดยอดเลยนะครับ3 คนนะครับโอ้ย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  เอาลูกนี้นี่คลิปอยู่ที่ผมนะครับใครอยากได้คลิปละ3กลมสิงนะครับจะให้กาวเอา <laughs> เอาครับตอนนี้ขึ้นมาสมันเกินเสมอกันแล้วนะครับบ้า นี่ครับดูดีลานี่จุดเตี้ยๆนี่คล่องมากเลยนะครับนี่ ครับดูลีลาครับแม่คุ้ยหลอกยังกับโรนินโญ่นะครับแต่ว่าส่งพลาด
ช่วยเราด้วยดิ
เอาครับ พ่อค้า99ดูเสียดุก ก่อตั้งมาปีคริสต์ศักราช 1999นี่คือเฝ้าไร่ครับ อ๋อ มาโอ้โห หลอกลูกนี้นี่เจ้าเบ้นถลำเลย <laughs> เนี่ยคนจะเฮงนะครับเนี่ยอยู่ๆโชคก็มาหา นี่ครับตัวสำรองนะครับ นี่สทกาเบานี่ อาจแกเป็นอะไรได้ทั้งรุ่นหนุ่มและรุ่นแก่นะครับเนี่ยเพราะว่าแกแรงเยอะ
หมายถึงว่าให้เขาเตะชั่วโมงหนึ่งได้ป่ะนี่
ดู
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ย
เอาผ่านแล้วเขาต้องเตะก่อนตามสิ่ง <laughs> ช่วยก่อน ช่วยรู้เตะก่อน
ทักษะ skill ไม่ธรรมดานะครับนี่ ดู skill นะครับนี่ครับ skill ก็แปลว่าทักษะการเล่นบอล นี่ดูเจ้าอันก็มี skill นี่ เพราะว่า เขาบอกว่ารายได้นี่จะโตตามทักษะตาม skill นี่ดูกาเบาก็มี skill เยอะนี่รายได้ก็จะเยอะ
แล่แน่แล่แน่แล่แน่เหมือนเราออก
สกอร์1-1นะครับนี่ตอนนี้ยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครจะชนะอ้าวก้มหน้าก้มหน้าโอ้ ใครนะครับโอ้เพชรฆาตเลือดเย็นเลยนะครับแม่เลือกนะครับ ครับอาวุธไม่ต้องหนักขอให้แม่นนะครับขอให้คมนะครับนี่ นักมวยหมัดหนักมันจะได้แบกหมัด <laughs> นี่นักมวยหรือนักฟุตบอลมันต้องคมนะครับ ท่านเคยรู้จักโรมาริโอไหมนะครับนี่เป็นคนเตะไม่แรงนะนี่หุ่นตัวเล็กกว่ากาเวานะโรมาริโอนี่ นี่นะท่านเคยเห็นโรมาริโอไหม นี่หุ่นเดียวกับกาเวานี่แหละเตะไม่แรงนะครับแต่คมนี่เหมือนตะกี้นี่แหละ นี่สทกาเวาทำ MOU กับโรงเรียนชุมพลแล้ว ถ้ากาเวานิพพานจะทำรูปปั้นนะครับขนาดเปเล่ยังไม่มีรูปปั้นนะครับประเทศบราซิลนี่เปเล่เตะบอลเก่งนะยังไม่มีรูปปั้น บัวขาวมีแล้วกาเวาก็จะมี เพราะว่ากาเวาไปเตะบอลดีนะครับโอ้ส่งบอลแบบเฉียดตัวคู่ต่อสู้ โอ้เจ้าเบนนะครับเลือดเย็นเลยนะครับ ถ้ารีบยิงมันอาจจะไม่ชัวร์นะครับนี่แกเอาแบบ slow but sure ตอนนี้ผู้คนกำลัง มองว่ากองสีมาหรือไม่มานะครับเพราะว่าแฟนบอลอยู่รอบนอก
โอ้ย
อะไร ยิงออกยากกว่ายิงเข้าเหรอ บ่ ยิง
สองหลาอย่างงี้ให้
โอ้ยยิงออกยากกว่ายิงเข้า ตอนนี้แฟนบอลอยู่รอบนอก1,000 กว่าคนครับยังไม่ซื้อตั๋วเขาบอกว่ากองสีไม่มาเขาจะไม่ซื้อตั๋วนะครับกาบอกไม่เรียกกองสีมา <laughs> แฟนบอลบอกว่ากองสีไม่มาไม่ซื้อตั๋วแล้วครับ <laughs> ครับก็น่าชื่นชมนะครับนี่ถือว่า เป็นกิจกรรมอันยอดเยี่ยมนะครับ นี่ถือว่า
อยู่ลาวเขาปักตลอด
เป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะครับนี่ ก็
แต่พวกผมไปเตะกีฬาแห่งชาติ
เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะนี่แหละ
พวกผมนำ4-0มาเอาเด็กขึ้นมาเลยดิ
ประธานสุทินและสทกาเหว่าแล้วก็ทีมเฝ้าไร่นะครับนี่ถือว่าเป็นกิจการที่ดี เป็นแบบอย่างให้ ชาวบ้านให้เด็กดูนะครับ โอ้โหตอนนี้พ่อค้านำ 2-1 แล้ว นี่ดูลีลา เป้าหมายจะให้กองหน้านะครับ นี่นะครับแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับได้ร่วมกิจกรรมที่ดีนะครับนี่
คุ้มไว้พอคุ้มไว้พอ เดินเข้าตัวกลางเดินเข้าหน่อย
เอาตอนนี้ counter attack ของพ่อค้าแล้วนะครับ3-3แม่
เฮ้ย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  มึงถูกใบแดงวะ
โอ้ย19 นาทีเลย
โอ้ยมึงถูกใบแดงกันวะ โคตรดิ
เอาดีครับนี่สทเก้าเวานี่เป็นอะไรทั้งรุ่นหนุ่มรุ่นแก่ได้หมดนะครับนี่
ต้องดมท้อง
เอาขึ้นไว้บนรถหน่อยสิครับ
เป็นยัง
ปูครับ
นี่ครับปูครับหาดูยากแล้วนะครับนี่ ครับนี่ เพราะว่าอยู่ทุ่งนาไม่ได้แล้วครับมันเจอยาฆ่าหญ้านะครับนี่ เป็นสัตว์มาแต่2 ล้านกว่าปีนะครับ ปูนี่ แม่การบังบอลของเฝ้าไร่นะครับ ดูลีลาดู skill ดูครับโอ้ย skill ไม่ธรรมดานะครับนี่ skill ครับ นี่เขาบอกว่ารายได้จะโตตามทักษะนะครับนี่ skill มากก็รายได้มากครับนี่
แข่งครับแข่งเลย
เอาจี้เข้าไปก้มหน้าออกข้าง เข้าใน เอาอุ้ยครับเท้าไวนะครับเจ้าเบนนี่โอ้โห โอ้เจ้าเบนทุกวันนี้เป็นเท้าไวเลยนะครับนี่ เป็นคนเดียวครับยิง2ประตูให้พ่อค้านะครับ นี่โอ้เล่นกันสุภาพมากเลยนะครับนี่ เล่นกันผมดูแล้วไม่เจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้ครับ คนเก่งเราไม่ต้องการเราต้องการคนเล่นดีมีน้ำใจถือว่า2ทีมนี้นี่ fair play นะครับนี่ดูอู้ลีลากันโอ้โหยังกับเมสซี่เลยนะครับนี่ ครับออกพรรษาเดือนตุลานะครับที่พลวิสัยรัตนะท่านมาชม บั้งไฟพญานาคเลยนะครับนี่ใครอยากรู้เรื่องก็สอบถามมาได้ที่ สมชายบุญชัยนะครับนี่ โอเค